ต้องน้อยใจนะครับว่ามีคนดูน้อย จุดเลยครับ
ยังไงยังไงแล้ว ผู้ภาคก็จะอยู่กับท่านจนบั้งสุดท้าย
ครับ อาจารย์อภิชัยยังอยู่กับพวกเราตลอดเราก็ดีใจแล้ว
ครับขึ้นแล้วอย่างสวยงาม
โอ้โหบั้งไฟปีนี้ โอ้
ขึ้นตลอดขึ้นตลอดขึ้นทุกวัน ให้ทำให้ท่านผู้ชม เสียความรู้สึกนะครับ
ครับไม่ต้องน้อยใจนะครับท่าน ท่องเที่ยว และกีฬาจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ยังดู ยังอยู่กับพวกเรานะครับยังอยู่กับพวกเรา ท่านไม่ได้ไปไหนนะครับท่านรอมอบรางวัลกับ ทีมที่ ได้รางวัลชนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตามลำดับ
ขออนุญาต เวลาจะเป็นทางการเทพเทวาเหินฟ้า สามร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ วินาที สามเจ็ดแปดจุดหนึ่งศูนย์ วินาที
โอ้เพิ่งได้ยินเสียง อาจารย์ปิ๋ว ท่านอาจารย์อภินันท์โอสคัง คือเบาๆช่วงเศร้ากับเบาๆจะค่ำหนึ่งเพิ่งเบาตอนนี้ แสดงว่าดาบดุลไปเยี่ยวด้วยนี่ <laughs> เออ ครับได้ยินเสียงแล้วน้องนุ่ง ก็ยังทำงานช่วยกันเช่นเคยนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกฝ่าย เราร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ขอบคุณท่าน สุภกิจศรีเกษม ผู้แทนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยท่านก็ยังอยู่กับพวกเรา ท่านดูแล้วท่านพิจารณาแล้วปีหน้างบ ไม่อั้นท่านบอกว่าเต็มที่ เต็มที่
ครับลำดับที่หกสิบห้าเข้าไปเลยนะครับ สหายฤทัย สหายฤทัย เข้าไปแล้วนะครับสำหรับสหายฤทัยนะครับ ข้อมูลก็ความยาวของบ้างสามเมตร ปากกระบอกก็สี่นิ้วครึ่ง ความยาวของเส้นระวงก็เท่าเดิมนะครับ เก้าจุดสี่สอง เมตร ความยาวของร่มไม่บอก สูตรดินประสิวก็ยังไม่บอก ผู้ให้การสนับสนุนนะครับ ร้านเอกทรัพย์เพิ่มพูนสวิตกุดว่า ร้าน บ้าน นมราชภัฏร้อยเอ็ด